สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตและกันหลังจากที่เราถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะทุกคนตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Lucky Game นะครับหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับลองย้อนไปดูได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะครับมาดูนะทุกคนกดที่ถอนได้เลยนะครับตอนนี้นะทุกคนสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับด้านขวามือบนสุดของเรานะทุกคนจะเป็นประวัติการถอนของเรานั่นเองนะครับทำการกดคลิกขึ้นไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่บันทึกการถอนนะครับกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะทำการเช็คนะครับนี่ตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่78 บาทนะทุกคนผมก็คิดว่าจะได้อยู่ที่ 7,000 กว่าบาทตอนนี้ไม่ใช่นะตอนนี้ก็น่าจะเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่สงสัยเฮ้ยพี่ทำไม เราไม่ได้สักทีทำไมเราถอนไม่ได้สักทีนะสำหรับเกมนี้นะทุกคนจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งสังเกตเลเวลของเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากถอน 1,000 บาทที่เห็นบนหน้าจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องมีเลเวลอยู่ที่ 85 ถึง 100 นะทุกคนถึงจะสามารถอยู่ที่ 1,000 บาทได้ถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองนะตัวต่อมานะทุกคนสำหรับการถอนของเรานะทุกคนผมมีแค่เลเวล1จนถึงเลเวล10เองนะครับก็สามารถถอนอยู่ที่10 บาทนะก็ถือว่าไม่เยอะนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะครับกดเริ่มเกมได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะทุกคนเราก็เลือกนะครับว่าจะใส่ตัวไหนนี่ใส่แบบนี้นะหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆได้ไหม ไม่ได้ใส่กบได้ไหมกบได้ ถ้าเพื่อนๆใส่ผิดจะโดนลบออกไปนะก็คือไม่คุ้มนั่นแหละนะ มีตัวไหนบ้าง แพนด้าใส่ได้ไหมอ้าวไม่ได้แล้วนะทุกคนตัวนี้นะทุกคนถ้าเพื่อนๆติ๊กผิดนะครับเพื่อนๆจะโดนนะทุกคนสำหรับการโดนหักวินาทีนะทุกคนอยู่ที่ประมาณ10 วินาทีนะ อ่ะใส่ตรงนี้ไปก่อนตรงนี้ขาดตรงไหนอ่ะทุกคนขาดแพนด้าอ่ะใส่แพนด้าไปได้เลยหลังจากที่เล่นไปสักพักทุกคนยังไม่ผ่านด่านสักทีเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยไม่น่ายากนะสำหรับตัวนี้อ่ะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะสำหรับตรงนี้อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะ อ่ะใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่คุณหมาเข้าไปนะตรงนี้ใส่แพนด้าได้ไหมอ่ะใส่แพนด้าแล้วก็ กบเข้าไปนะกบตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ น่าจะใส่ตรงนี้ถูกไหมถูกอยู่แล้วก็ใส่แพนด้าเข้าไป ตรงนี้ไม่ได้ใส่กบได้อยู่อ้าวหมดเวลาเรียบร้อยเอาใหม่เอาใหม่จะได้ไหมเนี่ย ใส่สุนัขเข้าไปนะแล้วก็เฮ้ยกบไม่ได้หรอกแพนด้านะใส่แพนด้าตรงนี้แพนด้าไม่ได้แล้วนะ ใส่คุณหมาเข้าไปเฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะทุกคนโดนหักคะแนนเป็นที่เรียบร้อยเอาใหม่อีกครั้งเอาใหม่อีกครั้งจะได้ไหมเนี่ย ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆตัวนี้ใส่กบเข้าไปนะก็ถือว่าเล่นง่ายนั่นแหละนะ ใส่กบใส่กบเรียบร้อยตรงนี้นะใส่อะไรลงไปดีใส่ คุณสุนัขเรียบร้อยนะทุกคน ขาดคุณแพนด้าอ้าวอีกแล้วนะทุกคนต้องทำให้ได้นะทุกคนคลิปนี้ ลองดูเรียบร้อยแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายใส่อะไรลงไปดี ใส่แพนด้าเข้าไปนะแพนด้าขาดอะไรอีกเนี่ย แพนด้าขาดกบนะขาดกบนะ กบขาดสุนัขเรียบร้อยตรงนี้ขาดอะไรวะ ขาดแพนด้า ขาดกบ ขาดอะไรแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะทุกคนขาดอะไรดีเนี่ย โอเคนะทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะทุกคนก็จะมีเกมเริ่มใหม่แบบนี้นะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็สะสมให้ข้ามเลเวลนะทุกคนหรือผ่านเลเวลของเรานั่นเองนะทุกคนสะสมคะแนนไปเรื่อยๆถ้าเราสะสมผ่านนะทุกคนผ่าน1เลเวลนะครับเราจะได้รับอยู่ที่60 บาทนั่นเองนะทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูที่ True Money Wallet ของเรากันดีกว่านะครับการถอนเข้า True Money Wallet ของเรานะผมถอนไปแล้วอยู่ที่78บาท45 สตางค์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะสามารถถอนได้ไหม ตอนนี้ผมก็กดมาที่ใน True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการอัปเดตของเรานะตรงนี้นะทุกคนผมถอนไปช่วงเช้านะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าช่วงไหนก็เข้าช่วงบ่ายนะทุกคนก็ถือว่าเข้าไวมากๆแหละนะทุกคนผ่าน Player Max 10นะสำหรับตรงนี้นะทุกคนเงินเข้าอยู่ที่78บาท45 สตางค์นะทุกคนจะไม่โดนหักใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปก็ถอนเข้า True Money Wallet ได้จริงๆนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูลองไปเล่นดูได้นะอัปเดตให้เพื่อนเรียบร้อยสำหรับ Lucky Game นะฮะถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเรานะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่ออย่าให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ